รถด่วนแปดสามนะครับกำลังเข้าสถานีบ้านโป่งช้าอยู่ประมาณสัก เกือบเกือบสิบนาทีได้ครับ ก็ต้องวิ่งสลับทาง วันนี้ก็เข้ามาทางล่องชานหนึ่งเช่นเคยครับ ก็จนกว่าจะมีการปรับแก้ตารางเวลาเดินรถกันใหม่นะครับ ว่าเดี๋ยวทดลองไปสักระยะก่อนแล้วก็ รอกำหนด ระยะเวลาจองตั๋วล่วงหน้าเก้าสิบวันให้ครบกำหนดด้วยครับ เดี๋ยวรอรถหยุดก่อนครับเจ็ดแถวๆนั้นแหละ รถมันยังไม่หยุดสนิทนะรอก่อนนะ
ผู้โดยสารโปรดทราบ ที่นี่สถานีบ้านโป่ง
มีคนรถนอนเยอะนะฮะ
ที่นี่สถานีบ้านโป่ง ชานชาลาจะอยู่ด้านขวาของขบวนรถโปรดระมัดระวังอันตรายขณะก้าวขึ้นลงจากขบวนรถ และโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยค่ะ ขบวนรถจอดเทียบสถานีบ้านโป่งในชานชาลาที่หนึ่งขณะนี้เป็นขบวนรถด่วนขบวนที่แปดสาม
จะมีชั้นหนึ่งด้วย
ต้นทางสถานีกลาง Krungthep Aphiwat สุดปลายทางสถานี Trang ค่ะ ขอความกรุณาผู้โดยสารทุกท่านโปรดอย่าใช้บริเวณบันไดทางขึ้นลงหรือบริเวณข้อต่อของขบวนรถเป็นที่โดยสารเนื่องจากท่านอาจจะได้รับอันตรายร้ายแรงได้โป่งไปแล้ว จะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีราชบุรี
ครับ
สถานีเพชรบุรี
อ่าเป็นเป็นวันที่สิบแล้วครับ
สถานีหัวหินเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ
มันวิ่งมาเข้ารางนี้สิบวันแล้ว
สถานีบ้านโป่งในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการของการรถไฟในการเดินทาง
แต่แล้วแต่วันนะฮะต้องคอยฟังประกาศ
ขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟคงมีโอกาสได้ให้บริการท่านอีก ขอขอบคุณค่ะ
เราแปดสามต้องการมาส่งกันเรียบร้อยครับ